ไหน
ป๊าป๊า ตายแล้วอะ คือเออ เออ
สี
เออ
ของเราใน
เออ
นัชชา
การถ่ายคลิปทำไมสีเลอะมือแบบนี้
หนูทำอะไรคะ
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
เข้ามาเจอนัชชาสภาพนี้
มาร้องทำไมลูก ร้องทำไมลูก หนูร้องทำไมหนูป้าต้องร้องไม่ใช่หนูร้อง
เอออ้า
คือป้าเนี่ยต้องร้องกรี๊ดไม่ใช่หนูร้อง เออ
เช็ดออกไหมอ่ะ
ปวดมือแล้ว
เดี๋ยวนะอุ้ยน่าจะออกนะอ๋อเพราะว่าไอ้สีเนี้ยเวลาทาหน้า มันจะล้างออกง่ายไงไอ้นี้มันเป็นลื่นๆใช่ไหมอ๋อออกแหละเนี่ย
เอาเด็กจิ๋วเอาทิชชู่
ไหนๆเอาเอาชุบน้ำสิลูกเอาชุบน้ำมา
น้ำ
นัชชา นี่ห้ามเขียนนะลูกห้ามเขียนนะโอเคไหมคะ
ห้ามเขียนบนฝาผนังโอเคไหมคะถ้าจะเขียนมาขอกระดาษที่ป้ากวางป้ากวางจะให้โอเคไหมคะ
ห้ามเขียน อันนี้เขาเห็นพี่พิมพ์เขียนหน้าเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่เมื่อวานพี่พิมพ์
เขาแต่งหน้าละคร
ถ่ายคลิป ไหนไหนไหนน้องพิมพ์เอามาสิ
อ่ะเช็ดให้น้องก่อนเช็ดให้น้องก่อน
อ่ะเช็ดเช็ด
เช็ดให้น้องก่อน
อ๋อออกออกแล้วเช็ดน้องก่อนเช็ดน้องก่อน
เช็ดน้องเช็ดน้อง
เช็ดน้องมาถึงเช็ดหน้าน้อง
อ๋อ ไม่ถึงไม่ถึงเด็กจิ๋วคิดว่าเช็ด
เช็ดให้น้องดูใช่ไหมเออออกออกออกโอ้ยโล่งใจไปว่าแต่ว่ามันจะทิ้งคราบสีลึกๆหรือเปล่าป๊า นัชชาไหนไหนมาหาป้ากวางสินัชชา ไหน
นัชชาหนูห้าม
ไหนมานั่งซิดดาว ค่ะอันนี้เวลาเราจะเขียนอะไรเราต้องเขียนลงกระดาษเขียนลงกำแพงไม่ได้โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
ไม่ได้นะนะจะอุ้ย
ที่พี่ที่พี่พิมพ์เขียนหน้าแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการแต่งหน้าถ่ายละคร
แต่งหน้าถ่ายคลิปเดี๋ยวเช็ดให้เช็ดให้นี่ไงออกแล้วออกแล้วออกแล้ว นี่ไงสีเขียวออกแล้วเห็นไหม
จิวทำนะโอ้โห
สวยแล้วสวยแล้ว
นัชชา
หรือว่าแบบนี้สวยกว่า โธ่เอ้ยนะจ๊ะ
จิ๋วเช็ดตู้เลยออกปะเนี่ย
นี่ป้ากวางเช็ดให้นี่ไง
เนี่ยมันไม่ออกเลยคุณแม่
ป้ากวางเช็ดให้
มันไม่ออก
ว้ายจริงเหรอเดี๋ยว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 ขอเช็ดนัชชาก่อน
มันทิ้งคราบลึกๆไว้
ไม่นัชชาป้ากวางเช็ดให้หนูจะไม่เอาออกเหรอ
เออมันเป็นแบบนี้
ไม่ออกด้วยคุณแม่
ฮะ จริง
มันออกแต่มันแค่ว่าออกไม่หมดจด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบเช็ดแล้วจิ๋วรีบเช็ดแล้ว
รีบเช็ดรีบเช็ดรีบเช็ด เดี๋ยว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  ไหนนัชชาหันหน้าแม่ป้ากวางดูก่อนหมดยัง
เช็ดทีละจุดเช็ดทีละจุด
เอาหมดแล้วหมดแล้วไหนแขน
ไม่มีใครว่าหนูผิดแต่หนูทำไม่ถูก
ไม่มีไม่มีลูกเออเอออ่ะเอานั่งหน่อยป้าช่วยพี่พิมพ์ก่อนเฮ้อ
พี่พิมต้องเช็ดอย่างนี้ก่อนแล้วเอาทิชชู่แห้งเช็ด
ป้าแย่แล้วแย่แล้ว เอาทิชชู่เปียกที่เป็นแอลกอฮอล์เช็ดได้ไหมอ่ะ
<laughs> เพราะเดี๋ยวมันกัดสี
หรอ หรือว่าเอาผ้าชุบน้ำ
ป้าป้ากวางขอเจมาสีฟ้าเนี่ย
ตายแล้วป้า เหมือนสีมันไม่ออกอ่ะ คือมันออกนะแต่มันเหมือนมีความซึมซึมสีเข้าไปอ่ะใช่ป่ะ
แล้วก็ต้องเอา เนี่ยแล้วก็ทิชชู่แห้งเช็ด
อืม
เออคือว่าสีมันเลยเป็น หมองหมองป่ะ อ่ะ
ทำไมดีนะช้า
เอ้ยทำไงดีอันนี้ไม่ออกเลย เฮ้ยพิมพ์ ทำไงอ่ะแม่นึกว่าออกนะ
ทำไมชุบน้ำ
เ
โอ้ยนี่ร่องรอยการขูดของนัชชา ขูดแบบว่า hardcore มาก
ขอกระดาษหน่อย
นี่
เอากระดาษเหรอ
<laughs> สี
สีกุดไปเลยอันหนึ่งเดี๋ยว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 นะชอนนะ
อันนี้มันคือสีอะไรครับแคมบน
หน้าน่ะออกแน่ๆแต่อันนี้ยังไม่รู้ออกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
มันคือสีอะไรครับ
มันเป็นเครยอนอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสี สีเทียนแบบ non-toxic อ่ะที่แบบ
ปลอดภัยสำหรับเด็ก
ปลอดภัยสำหรับเด็กแต่ไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ใหญ่ <laughs> ออกอย่างนี้อันนี้คือมันรอยเดิมหรือว่ารอยสีเทียนอ่ะ
พี่พิมพ์ขอกระดาษหน่อยได้ไหมคะไม่ต้องเลยหนูน่ะ
ฮะ มันเป็นรอยที่มันเป็นในนี่
อ๋อ คุณแม่เขาขอกระดาษแล้วเห็นเปล่าคุณแม่บอกให้วาดในกระดาษไง
อ๋อกระดาษอ่ะ
อ่ากระดาษนี้กระดาษนี้กระดาษนี้
อ๋อกระดาษมาเช็ดหน้าหรือว่ากระดาษวาดรูป
อ่ากระดาษนี้อ่ะ
วาดรูปใช่ไหม
อ่าหนูอยากเขียนเขียนในนี้เลยลูก
ไอ้ตรงสีน้ำเงินที่แรงมากอะ
เอาละหนูเขียนเนี่ยหนูกดเบาๆนะชาหนูจะกดแรง
วันนั้นชาเขา
ถ้าหนูกดแรงเนี่ย เนี่ยมันเสีย
ให้เขียนแค่แท่งที่พังไปแล้วอะ
มันกุด
เบาๆเบาๆลูกเขียนเบาๆนี่มันเกินจะเยียวยาแล้วทำไงดีอะ เดี๋ยวนะ อะพิมพ์ออกมาก่อนเดี๋ยวแม่จัดการข้างนี้ก่อน มันเหมือนข้างนี้มันเกินจะเยียวยา
หัน
อ๋อเหมือน เอ๊ะ
ทำไงอะ
ตอนนั้นที่ประตูพังให้ทำอะไรนะเอาน้ำมันไปเคลือบเหรอ
ไม่ใช่ตอน
เฮ้ยสีเหลืองไม่ได้
<laughs> แล้วชาสะดุ้งเลย
ทำไมเหลือให้สีหนึ่งก็ได้คือตอนนั้นที่ประตูพังอะเอาแอลกอฮอล์ไปเช็ด
ใช้แค่สีเดียว
แล้วจะซ่อมด้วย
แล้วมันด่างซ่อมด้วยการเอา
ด้วย
ครีมทาผิวมาทา
เอาฮะ กินทับผิวมา
อันนี้มันจะเกี่ยวไหมมันไม่ได้เป็นแห้งนี่อันนั้นมันแห้งไง
ไม่ก็เหมือนสีมันมีทินเนอร์เปล่ามันไปกัดสีของตู้หรือเปล่าไง
เนี่ยมันกัดจริงๆเนี่ยอีตรงอื่นอ่ะไม่เป็นไรมันเป็นอีตรงสีน้ำเงินนี่เลย
ทินเนอร์
ว่าเขาถูกดไปแรงหรือเปล่าคะ
อ่ะ ตรงอื่นมันไม่เป็นจริงๆนะป๊ามันเป็นเฮ้ยป๊าจริงด้วยเพราะว่าไอ้ตรงที่เขียนน่ะ
พอแล้ว
เห็นไหม
มันเป็นรอยเหมือนพอแล้ว
มันเป็นรอยที่เหมือนขาวโวขึ้นไปอ่ะ
ใช่แคมูลต้องใช้นี่มาไงไอ้ครีมทาผิวมาทาดิ
ไป
ทาแล้วมันจะเข้ากันเหรอ
พอแล้วนะเล่นแค่นี้
เฮ้ย เออนัชชา
เออว่า
เออกดหมดเลยลูกแบบนี้ อืมให้มีความสุขนะ สนุกไหมลูก อย่าทาหน้าอย่าเลอะหน้า
แต่แม่ว่าลองไอ้นี่ก่อนอันนี้มันเป็นกระดาษเปียกใช่ไหมลองเช็ดดิมดิมเช็ดดูนิดนิดก่อน
กระดาษเปียกแบบมีแอลกอฮอล์ป่ะ
นิดนึง เฮ้ยออกนี่ไงใช่ป่ะพิมพ์ นี่ไงสีฟ้าที่มันฝังๆแล้วออก นี่ไง
ไม่แต่รอยรอนขาวๆไม่ออกไง
ใช่แต่ก็เอาสีฟ้าออกก่อนก็ยังดีไหมอ่ะ
เราแค่มืออ้อยจะระวังค่ะ
เฮ้ยไม่ออกนี่
แค่มือเอาครีมทาผิว
มันออกนิด
ออกหน่อยนึง
มาก็ใช้
ออกนิดเดียวอ่ะ แล้วแม่ก็เลยเอานี่มาเอา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดทาผิวแม่ว่ามันไม่ work ป้ามันคนละกรณีกันไม้อะที่มันเป็นรอยเพราะว่ามันดูแห้งไปแต่อันนี้มันไม่ได้ดูแห้งไปอันนี้มันเป็นอันนั้นมันผ้าเปียกเฉยๆใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแอลกอฮอล์แนบ มันจะได้ไหม
มันจะยิ่งหลอกไปทั้งหมดนะ
ไม่เราจะเราจะนิดนิดก่อนไง ถ้ามันเป็นเยอะเราก็จะได้ ออกไหม
ไม่ไม่มีอะไรต่างเลยค่ะ
มันดูไม่เห็นนะ
ตรงนี้ก็มีไม่ใช่แค่สีฟ้านะคะเคมูล
เออจิ๋วลองเลยลองเลยมา ถ้าหายแล้วจะ ตะลึงแค่มุน
ไม่อ๋อป้าจะให้ไอ้ตรงด่างๆหายอะเหรอ
ใช่
ว่ามันไม่น่าจะหาย
เออแต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็เช็ดเหมือนเขาที่แล้ว
แต่เราต้องการเอาไอ้สีฟ้านี้ออกทำยังไงดี
นี่ไม่รู้ดูจากกล้องกล้องแล้วเห็นป่ะนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นร่องรอยขาวๆอ่ะ
เป็นเนี่ยสมมุติว่าตรงที่ขีดอ่ะมันก็จะเป็นขีดขีดขีดอย่างนี้ไง ใช่ป่ะ
เห็นมันไม่รู้
แล้วไอ้สีฟ้านี่เห็นมาจากกล้องเนี่ยที่มันเป็นรอยฟ้าฟ้าด่างๆเนี่ย
สีฟ้าเหรอ ไม่เห็น
คือสีอื่นมันก็ไม่เข้านี่ทำไมสีฟ้ามันเข้าอ่ะป้า
เออเขาเล่นคูณหมดแม็กไง
เนี่ยมันเนี่ยถ้าถูๆมันพอได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้ายบ้านแล้วแคมูล
ไม่ได้อันนี้จะต้องขนไปด้วย อันนี้จะเอาไปที่ไปทำเป็นครัวให้อาม่า
ซื้อครัวให้อาม่าใหม่แล้วมั้ง
อ๋อ
มูลค่าสองแสนบาทนะชาหนูทำของพังมูลค่าสองแสนบาท
โอ๊ยมาเช็ดด่วน มาเช็ด
ฮะ
ตรงนี้มองดูก็ไม่ค่อยเห็นหรอป้าป๊าหรือเราชินตา ฮะ
<laughs> มันก็เห็นนะในระยะไกลๆ
เห็นเยอะมากตรงเนี้ยเป็นสีฟ้าบื้อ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 แล้วก็มีรอยรอยรอยสีขาว
จริงเหรอ หรือว่าเอาอะไรมาเช็ดได้มากกว่า
เมจิคลีนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม เออลองดูมาแคมูลลองมีทุกทุกขนาดเลย
โอ้ มิสมัสเซลสลายคราบมันและคราบสกปรก
เออสกปรกมากเลย
ลองดูนะ
เหมือนจะไม่ออกเลยอะ
ออกไหม
เฮ้ยมันดีขึ้นนะแคมูล ก็แต่มันทิ้งรอย
อุ้ยออกนี่นี่นี่
แต่แคมูลต้องเหมือนเช็ดให้สม่ำเสมอไม่งั้นมันจะทิ้งรอยเป็นเป็นแถบแถบตามที่แคมูลเช็ดนะ
ไหนอ่ะ
แคมูลเช็ดให้มันทั่วๆไงเห็นปะ
จริงเหรอ
พี่จิ๋วว่าเพียงครีมเนี่ยไม่น่า work เลยค่ะ
ไม่ตรงนั้นไม่เหลือนี่แคมูล
ก็ป้าบอกเอาให้ทั่ว
อ๋อโอเคโอเค ทั่วขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ไม่ได้คิดว่าทั่วขนาดนั้น นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยปลาเกี้ยงเกี้ยงเกี้ยง
เออได้
เออดีขึ้น
แต่ไม่สนิทนะไม่สนิท
ดีขึ้นใช่แต่มันก็ดีขึ้นเยอะมากอ่ะ
น่าใช่เพิ่งเอ้ย
เนี่ยเทียบกับซ้ายขวาดิเอ๊ะอุ้ย
เนี่ยตรงนี้ยังมีด่างอยู่หน่อยๆแม่ตรงนี้ยังมีด่างอยู่แต่เมื่อกี้แย่กว่านี้นะ
แทบไม่ต่างกันเท่าไหร่กันหมดเลย
เมื่อกี้แย่กว่านี้
ครีมหนู work ไหมอ่ะ
ไอ้ครีมหนูอะออกก่อนปะอย่าเพิ่งนี่นี่เอากระดาษเช็ด แล้วก็เนี่ยแม่ว่าดีขึ้นเนี่ยมาจากกรีนไอ้ไม่ให้มิสมัสโซ
ไม่ work เลยค่ะ
ครีมจิ๋วเหรอ
อืมยิ่งเละหนักกว่าเดิม
ครีมจิ๋วอะไรครีมป้าต่างหาก
ป้าเป็นคนเสนอแม่บอกแล้วว่าไม่ได้เกลี้ยงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอามาเช็ดตรงนี้ด้วยเนี่ยมันเลอะอะไรไม่รู้เนี่ย
เออ
เออดีกลายเป็นการทำความสะอาดตู้ไปในตัวที่ปกติไม่เคยทำนะ
เนี่ยตรงนี้มันมีคราบสีดำๆอยู่ด้วยเด็กใช้เนี่ยเช็ดออกหมดแล้วมั้งคะ
นี่ไงมีคราบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นคราบตั้งนานแล้วอะเช็ดออกหมดเลยเนี่ย เออนัชชากลายเป็นว่าทำให้เราได้ทำความสะอาดตู้ เขียนที่กระดาษเมื่อกี้กระดาษเออเขียนที่กระดาษโอเคไหมคะโอเคเข้าใจมา
นี่เขียนที่กระดาษแบบนี้
อีมี่ไฟเร็ว
ห้ามเขียนที่ตู้นะโอเคไหม
มาเร็ว ห้ามเขียนที่ตู้ห้ามเขียนที่หน้าโอเคไหมคะ
ถ้าเขียนที่ตู้ต่อไปเอา
โอเค
ห้ามน้องเขียนที่หน้าแล้วคุณดูพี่พิมพ์ยังเขียนเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ถ้าเกิดเขียนที่หน้าต้องถ่ายคลิปเท่านั้นไง แบบถ่ายคลิปแบบเล่นละครกันอะไรอย่างนี้
คราวหน้าโดนตีแล้วนะนัชชาโอเคไหม
โอเคโอเคไหมงั้นก็ เหนื่อยมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมจะให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย